มาแนะนำการยกเลิกสิทธิ์นะคะ ให้เราไปที่ config นะคะ ไปที่ Access Private เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ Change ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เดิมอะค่ะ เราจะเป็นการให้สิทธิ์นะคะ Free Time ให้เข้าได้ทั้งสองประตู แต่ถ้าเราต้องการยกเลิกให้เข้าได้ประตูใดประตูหนึ่งอะค่ะ เราไปที่ Access เราไปที่ Change นะคะ อ่า เลือก อ่า เป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ มาไว้ สมมุติเราให้คนนี้นะคะ ไม่มีสิทธิ์เข้าประตูที่ ไม่มีสิทธิ์เข้าประตูที่หนึ่งนะคะ อ่า เรามาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ อ่า จากนั้นให้เรามาลองเทสดูนะคะ อันนี้นะคะ คือเราไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ คือบัตรนี้ ส่วนอันนี้สามารถเข้าได้ อันนี้สามารถเข้าได้ทั้งสองประตูนะคะ เรียบร้อยนะคะ